สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับบ่าวชัยภูมิ Official นะครับ ตอนนี้ครับกับเวลาประมาณ6 โมงเช้านะครับ ตอนเช้านะครับ ตื่นขึ้นเตรียมตัวไปทำงานครับ มาหากรอกน้ำครับ กรอกน้ำไปกินนะครับเนาะ กรอกน้ำไป ออกสวนนะครับ อันนี้คือในโรงแพ็คครับ โรงแพ็คพนักงานของในก็เขากำลังทำงานกันอยู่นะครับ นะครับ แต่ละมื้อนะครับตื่นแต่เช้า ตื่นประมาณตี 5:30พุ่นละครับ แล้วก็มาอาบน้ำ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะครับ เพื่อที่จะเอาไปไว้จะกินตอนเที่ยงนะครับแล้วก็มากรอกน้ำนะครับ ถังน้ำ นี่คือถังน้ำนะครับเนาะ กรอกน้ำกินสวนครับ ตอนนี้ก็ เริ่มสิเข้าหน้าหนาวแล้วครับ มีลมเย็นว่อยๆมาแล้วครับ หน้าหนาวหน้าฝนนะครับ อิสราเอลมันสิมาพร้อมกันนะครับ ที่นี่คือประเทศอิสราเอลนะครับ เหตุการณ์ในอิสราเอลตอนนี้ก็ กำลังตึงเครียดครับไม่รู้ว่าสิออกหน้าไหนนะครับเนาะ แต่ก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปครับ ส่วนที่ผมอยู่กับมื้อนี้ก็ถือว่ายังปลอดภัยครับ ยังทำงานปกติยังใช้ชีวิตปกติอยู่ครับ มื้อนี้นะครับสิพามาเบิ่ง รถนะครับ รถตักนะครับ เขาลื้อป่ากล้วยนะครับเนาะไปเบิ่งกันครับว่าเขาสิลื้อแบบใดนะครับเนาะ ไป อันนี้ก็คือป่ากล้วยที่เพิ่นกำลังทำการลื้อนะครับเนาะ นี่ครับ กล้วยป่านี่ปลูกได้ประมาณ15 ปีแล้วครับ ปลูกตั้งแต่ปี 2008 นะครับเนาะ นี่ครับ กล้วยเพิ่นกำลังรื้อครับนี่ เพิ่นเอารถดันครับ ดันออกครับ เดี๋ยวมาเบิ่งรถครับ เพิ่นเฮ็ดดีครับแปลนอืดตืดนะครับ ใส่รถยูครับ รถดัน นี่ครับนะครับ ดันเคลียร์ครับเกียบ เรียบพื้นที่ครับนี่ รื้อออกปลูกไม้ครับ แต่ก่อนสิปลูกนี่เพิ่นก็ต้อง ปรุงดินไม้ก่อนครับ ประมาณ 3-4 ปีนั่นแหละครับ เพิ่นจะทำการปลูกข้าวนะครับเนาะ ปลูกข้าวปลูกเมลอนปลูกข้าวโพดครับ ประมาณ 3-4-5 ปีพุ่นแหละครับ ดูวิธีดันดูครับ แล้วดันไปเรื่อยครับแปลงนี้ประมาณ80ไร่ครับ80กว่าไร่นะครับเนาะ ทำการดันที่ครับ เหตุผลที่เพื่อนดันก็คือมันอายุหลายแล้วนะครับเนาะประมาณ15ปีปลูกตั้งแต่ปี2008นะครับ ทั้งอายุหลายนะครับแล้วก็ ซุ่มโครงเหล็กต่างๆซุ่มผามุ้งนะครับเนาะมัน ว่าไงมันชำรุดน่ะนะครับ มันก็เลยต้อง โละปลูกไม้ดีกว่านะครับ กันเท่าสีไม่เห็ดผ่าด่างไม้มันเบิดหลายครับ แล้วก็อาจสิอยู่ได้บ่โดนนะครับกล้วยอาจสิอยู่ได้บ่โดนประมาณอีก 2-3 ปีก็ สิบ่ได้แล้วนะครับนี่เบิ่งกล้วยครับสภาพ กล้วยที่เป็นโละนะครับ นี่ครับนี่ซุ่ม ผ่ามุ้งนะครับ ที่มันเสียหายครับ ผ่าเบิ้งครับ อันนี้ครับก็คือเสานะครับ เสาผ่าด่างนะครับ ครับผ่ามุ้งคุณครับกอง มัน15 ปีแล้วครับเบื้องสภาพครับนี่ ทั้งหักทั้งงอทั้งสนิมเต็มครับนี่ เห็นไหมครับนี่แหละคือเหตุผลที่เขาต้องรื้อนะครับเนาะ ขั้นเหตุไม่ก็สีบ่คุ้มกันนะครับ เหตุไม่บ่รู้ว่ากล้วยสิอยู่ได้จักปีครับนี่ ต้องรื้อทิ้งเลยครับปลูกใหม่ เดี๋ยวปีหน้าก็ทั้งพูนครับสิปลูกกล้วยครับนี่ ต้อนานี่ครับนี่ เดินต้อนาครับเดินไปไอ้ผาดางลงไปนะครับ ทำการปลูกกล้วยนะครับ ก่อนจะปลูกเขาก็ต้องเตรียมดินประมาณ 4-5 ปีคือว่าล่ะครับ ก่อนสิปลูกกล้วยก็ได้ ปลูกข้าวโพดปลูกข้าวบาเล่ครับ ปลูกสลับกันไป แล้วก็มีการเอาดินไปตรวจครับวัดค่า ว่าสีได้คนนี้ครับไม่แม่นว่าเพิ่นสี ทิ้งไว้ซื้อนะครับเนาะเพิ่นปลูกอย่างอื่นครับ เป็นรถดันครับ ไม่ไกลไปเลยครับเดี๋ยวเพิ่นไปเห็นเพิ่นจะเหยียบฉี่แตกครับ มาแล้วครับเป็น ดันไปเลยครับ เป็นเห็ดที่ดีเลยครับนี่ เรียบเป๊ะเลยครับนี่เหมือนกันเป๊ะเลย โอ้นกมาหากินแม่ง นี่นะครับวิธีการรื้อปลานะครับรื้อปลากล้วยครับ สำหรับคลิปนี้ครับเอาไว้เพียงส่ำนี้นะครับเนาะ ฝากกดติดตามช่องบ่าวชัยภูมิ Official ไว้นำนี้เลยครับ แล้วกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อนี่ อะไรดีๆบ่าวชัยภูมิเสียวมาลงให้เบิ่งครับ และสิอัปเดตสถานการณ์ในอิสราเอลเรื่อยๆครับ ขอบคุณหลายๆครับ